ดูเธอร้ายดูเธอแรง ทุกกิริยาที่เธอนั้นได้แสดง สายตาที่มองเธอมาฟ้องเรื่องมันแดง ไม่อยากเสียไปเท่าไรใจผมไว้ใจมันแพงกับเพียงแค่เพื่อสบตาเธอก็เพ้อละเมอหวั่นไหว ใจก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเหมือนกันไหม สัญญาว่าอันตราย ยายสุดท้ายต้องพ่ายต้องแพ้ยอมไม่กับใจใจเจ้ากรรม ใจที่มันนั้นโดนกระทำซ้ำเป็นประจำ ใจเจ้าเอ๋ยใหญ่ไม่เลยไม่เคยจะจำ โอ้ใจเจ้าเอ๋ยใจเจ้ากรรม ใจที่มันนั้นโดนกระทำซ้ำเป็นประจำแล้วใหญ่เราเอ๋ยใจไม่เลยไม่เคยจะจำ ทุกๆครั้งที่เธอมองมาจนฉันไม่อาจจะละสายตามีสติใจฉันมันละลายไปหมดแล้ว ทุกๆครั้งที่เธอมองมาจะโดนสะกดแค่เพ้อมองตา เธอทำให้ใจฉันเดือดร้อนก็เธอน่ะร้ายร้ายเธอน่ะร้ายและฉันก็รู้เธอร้ายจะตาย ชอบมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วเธอก็เทไอ้คนใจร้าย ร้ายร้ายเธอน่ะร้ายใครใครก็เตือนว่าอันตราย แต่ใจมันไม่รักดี หลงรักคนแบบเนี้ยทุกที แบบเนี้ยทุกที โอ้ และฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไร แต่สายตาสะกดใจ แต่รู้ว่าคงแบบนี้กันไปมันคงไม่ดีแน่ แต่เหมือนใจไม่ฟัง ทั้งที่เราจะพัง ยิ่งฝืนยิ่งดันทุรังเพราะมันไม่มีวิธีแก้ใจ ใจของฉันมันละลายหายไปอยู่ในกำมือของเธอ เธอคนนั้น คนที่ใครหลายคนหลงใหล ตัดใจใจเจ้ากรรม ใจที่มันนั้นโดนกระทำซ้ำเป็นประจำแล้วใหญ่เลย ใจไม่เลยไม่เคยจะจำ โอ้ใจเจ้าเอ๋ยใจเจ้ากรรม ใจที่มันนั้นโดนกระทำซ้ำเป็นประจำแล้วใหญ่เราเอ๋ยใจไม่เลยไม่เคยจะจำ ทุกๆครั้งที่เธอมองมาจำฉันไม่อาจจะละสายตา ใจฉันมันละลายไปหมดแล้ว ทุกๆครั้งที่เธอมองมาเกิดโดนสะกดแค่เพ้อมองตา เธอทำให้ใจฉันเดือดร้อนก็เธอน่ะร้ายร้ายเธอ